ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มมาติดตามเลข กับปู่สมหวังนะครับเนาะโค้งสุดท้ายแล้วครับ FC
แล้วแต่มันสิเป็นหน่อยเป็นหลายแต่มันจะเป็นมันก็
เบิ่งนำกันครับ ครับกราบนมัสการครับปู่
ครับผม
เจริญพรเจริญพรเอาจังได
กราบนมัสการครับผม
มาตามโค้งสุดท้ายปู่เลขลับอิสราเอลบ่
เลขลับเมืองนอก
เลขลับเมืองนอก
มันมีปนกันมากเลยมัน
ครับผม
เอาของโค้งนี่หมดแล้ว
เขาโค้งนี่วัดก็เป็นเลขลับเมืองนอก
เลขลับเมืองนอก
เป็นเลขลับคือเก่า
เขียนเลขลับเมืองนอกเราก็ได้ปู่
เอาของโค้งละ
ครับ
มันร่วมกันมากแล้วเด้
ว้าย
อยู่โค้งเดียวกันบ่ปู
มาบอกเลขบ่นี่
เขามาโค้งเดียวกันหมด
เอาตัวได้ของเก่งๆเขามาถอดออกถอดออกมานะ
ครับ
ครับผม
ถอดมาใส่ตัวเดียวเป็นเลขโค้งเลยเห็นไหม
ครับ
คันหลาย หลายสูตรคนกับเบิ้งมาแล้วมันว่าบัดนี้มาตัดออกเลยตัดเขามา
ครับ ถอนเขามาใกล้ๆกัน
หากันเลยเขามาเป็นเอาเขามาย่างละ อันละโตละหยังไปนั่นนะ
ครับ
มันจังคนบ่ได้รีเบิ่งยากว่าเอาสุดท้ายเขามา คันแม่น ซุ่มบ่เอาเขามาก็ให้เขาเจ้าเบิ่งคลิปเก่าเอาแม่นวะ
ครับผม
อันนี้ตัดเขามาให้มัน
เลขเมืองนอกกับเลขเมืองไทย
ให้มันอยู่นำกัน แต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเดียวกันดิ
ครับ
มันเป็นเลขตัวเดียวกันกับของปู่ก็มีมันโต เดี๋ยวเขามา
บนล่างร่วมกันเลยบ่ปู่
แม่นเขาบ่ระบุมาเลย เขาบอกมาตัวเดียวเลยอย่างเดียวเลย
เบิ่งนำกัน เลขเมืองนอก ผู้ซื้อลอตเตอรี่นักตัวใดครับปู่
มือสั่น
ข่อยบ่เพิ่นข่อย ฟันสามดอกเดียว ข่อยเอาสามเข้าไปหมดเลย
ครับ
โอ้ข่อยดิ ของข่อยมีสามตัวเดียว
ของปูซื้อนี่ปูซื้อติดสามเลนบ่ลอตเตอรี่นี่
สามเอาหมดที่สามเอาหมด รักหน่วยรักสิบเอาหมดหัวสามไหม
ครับ
หัวใส่สาม นี่มันมาอยู่สุดท้ายแล้วนี่ จับคู่เลยเนาะ
ครับผมปู่
จับคู่ ของเขามาตัวหนึ่งของหลานเอามาตัวหนึ่ง นี่ตัวเด่นของเขาก็มานี่ตัวหนึ่ง
30นี่แหละ
30 30เดี๋ยวเขามาใส่กันหลดหน้าของเขากับของปู่
ครับผม คลิปเดียวจบรถเนาะปู่
ทีเดียวจบเลย นี่ของเขาไม่ซอนี่แหละ
30กับ78
แม่น ตัวมันแยกออกนะคันซุ่มนั่นกับแม่นของมันอันเดียวกันกับปูเห็นไหม
ครับ
อันนี้มันแยกออกของปูกับมีคือกัน78แต่ว่ามันอยู่หัวใหญ่บัดนี้มัน
ครับ
ถอดออกมาแล้ว
บนล่างน้ำกันได้บ่ปู่
บนล่างน้ำกันเลย ว่าแยกแล้ว 2 3 2 3
3 30 78 23
4 1 4
41
9 3 9 3นี่เอามาร่วมกันละเด้อทั้งเลขนอกเลขไทยละเด้อ
ครับ
เกาหลงเกาหลีอยี่นำกันนี่หมดแล้วมันถอดยอดออกมาหมดแล้ว
แต่ว่าวงนอกวงในก็อยู่นี่หมดบ่ปูเอามา
อยู่นี่หมดเอาตัวเก่งลงมาไหมเอาแต่ตัวเก่งมา
ครับ เอามาโฮมกันนั่นบ่ปู
เอาแต่ตัวเก่งเข้ามาหากันเอาแต่ตัวกลมตัวเก่งเข้ามาหากัน
เอามาโฮมกันหมดแล้ว
แม่น นี่คือได้ซุ่มจุดเก่งไปเลย ชุดนี้จัดได้เลยไหม
ครับ
ถ้าสิแม่นคู่ใด ฟันธงได้เลยคู่ซุ่มนี่มีแต่ตัว1 2 3 4 5 6 7 4 1 2 3 4 6 7 8ครบแล้ว3 ตัว
สามตัวก็มีปู่
นี่5
5
9 3
593
3 4 4 7 3 4 7 3
47 473
3 7 4 3 7 4ตัวนี้มันเป็นตัวกลับกันเนาะ
ครับ
3 7 4 4 7 3แล้วก็ 0 7 8 เลขซุมนี้หลักร้อยนี่มันประกอบกับซุมนี้หมดเลย
ครับ
ถ้าสองตัวมานี่คือ มันต้องมี8ตัวแม่นบ่ล่ะมันต้องมีตัวหน้าหลักร้อยอยู่8ตัว
ครับ
เอาย่ำจับหลักร้อยย่ำจับ3ตัวก็เอาตัวนี้แล้วมาประกอบจับถอดออกเอา เพราะว่ามันมา จริงๆเลยนะ ผมเล่นได้บัดนี้ได้อ
นี่นะปู
สีแดงปูตัวเน้น
<laughs> ปูอ๋อกลมเด่นนะบัด
เล่น
เด่น
หาให้มันได้เด้อ ยิ่งข่าวมันสิไปหนักก็ดีเลยมันเรียกจุ่มนี่มันเก่งมาสุดตัวเดียว
74
มันเก่งมาสุดตัว
73
มันฟันในมาสุดตัว
74 73 30ตัวร่อง
ตัวร่องมัดนี่ซึม ตัวร่องก็เป็นตัวเก่งได้เพราะว่ามันเลขอันนั้นแล้วไหม
ครับ
เลขมันตัวสุดท้ายล่ะ
เลข3ตัว473ตัวเน้น
ตัวนี้
โอเค
ให้แนมตัวนี้เอาเด้อมันว่าอยากเอาลงมาอีกคือสิเอาลง
เนี่ยปู
นี่เอาลงแล้วมันบ่ล่ะนี่
ครับโอ้เด็กก็ลงแล้ว
สามตัว
มันมีเด็กวิ่งบ่ปู
เด็กวิ่งนี่ เด็กวิ่งนี่ตัวเดียวดิ
ครับตัวเดียวนะค่อย
เขาก็ให้มาตัวเดียวคือกัน
ครับ
ให้มาตัวเดียวแต่ว่าบัดจับซ้ำตัวคนจับไปจังหนึ่งเขาก็ได้มัน
อืม
จักเฮ็ดจังไดมันก็ได้ เอาใส่ผีเอาใส่หนีแล้วเนาะเอาใส่ลุมหมดเนาะ
ใส่ลุมหมดนะปูครับผมมันว่างหลายอยู่
วางหลาย มันเฮ็ดงานหลายคนมันสมองมันสับสนในหมู่หลานก็ได้
วิ่ง อืม
<laughs> อันตื่นเฮ็ดงานตีห้าได้อิสราเอล <laughs> ตีห้าเลิก4 ทุ่มสมมุติ4 ทุ่มตี 1พุ่นเด้อ
อืม
บนล่างวิ่ง3บ่ปู
ได้ตัวเดียวนี่
โอ้
ครับบนล่างวิ่ง3
สั่งมาตัวเดียวแต่ว่าหันตัวนั้น ก็มันมาตรงกับของปู่พอดีก็เข้ากันมับเลยสามปู่ก็ให้วิ่งแต่สามในของปู่
ครับ
มันก็ให้สามมาตัวเดียว
ก็มี30 73เนี่ยติด3 93
มีติดสาม
กระเด็น3 นั่นบ่
23
มันก็เด่นสาม
ก็เด่น 3ทุกนั้นก็ไปตัวกันตัวร่อง
ตัวกันตัวร่องหมดจุ่ม
ครับ
0 0330นี่หาบ่ได้เลยที่เดี๋ยวนี้ยินข่าวว่าบ่ได้แล้ว
ครับผมโอ้ได้ยินข่าวว่าบ่ได้อะ
อืม
ลอตเตอรี่ก็บ่มี
อืม
ครับผม
ได้ช่องใบให้ในหมู่บ้าน
เอาครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง ปู่เลขลับเมืองนอกโค้งสุดท้าย นะครับผมปูกับไฮวิ่ง 3บนล่างกันด้วยพี่น้องที่ครับผม ซึ่ง ทุกๆสูตรทุกๆคลิปจัดมาเน้นที่โค้งสุดท้ายกัน
แต่ว่าผิดยาก
ครับ FC แคปหน้าจอนะครับว่าเลขลับเมืองนอกโค้งสุดท้ายนะครับเนาะกับปู่ขุน
แต่ข่อยเบิ่งเฮ็ดเลขมานี่ นี่ล่ะมันบ่ผิดจักเที่ย บ่ค่อยผิด 100มันสิผิดอยู่ประมาณจัก
ครับ มี30
สมมุติว่า100รอบมันสิผิดอยู่ประมาณจัก 3รอบหรือ2 รอบเท่านั้น
78 23 41
โอ้บ่หลายตัวนี้
หลักร้อย
93 73 74
แต่ว่ามันหลายโตมัน
ครับผม
8โตตัวนำ
เลข3ตัวปู่ให้ 593
ตัวนำมัน8ตัวเฮาก็ซื้อตัวละ100ก็ลงทุน800 แม่นบ่
473 374
ครับ
คันสมมุติว่าเฮาบ่ต้องไปโต๊ดไปกลับมันน่าไปวิ่งมันน่า
078 นะครับเนาะ วิ่งบนล่าง 3 ตัวเดียวครับ
วิ่งโต๊ดก็ซ้ำเก่าแม่นบ่เฮาจับตัวละ 20 20ก็ได้คันเฮามักบ่หลาย
สี่ ส่วนตัวเน้นปูกับ 30 73 74 นะครับเนาะ
มันก็ 160ก็ได้เงินหมื่นแล้วจังซี่นะ
เน้น3หางส่วนมันก็ตกกันตัวร่อง FC มักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะ
ครับพี่น้องที่ครับผม
ครับ
ท้ายคลิปนี้ขอให้ที่จงโชคดี
เอาแคปหน้าจอครับผม
ร่ำรวยในงวดประจำวันที่ 17กันเด้อพี่น้องที่ครับผม
ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้า
อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ทุกคนรวยกันนะครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้
ฝากไว้เจอคลิปหน้า
ก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพอกันคลิปหน้า
คันสิกลมหมดมันก็ สินั่น
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เพราะว่าเลขมันเก่งหมดในซุมื้อนี้ สามารถ